kalekida Ha Enggo neng sebelum ninyong kau Ana bapanah di ada Wah ini lah panah panahnya tak boleh batal panah gini dạng dần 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 rồi dần

ถึงแม้ปีนี้คุณกลับบ้านไม่ได้แต่คุณยังสามารถมอบความสุขให้ครอบครัวคุณได้ให้ Be f ฟิ h เป็นสื่อกลาามอบความสุขให้แก่ครอบครัวคุณ Be f ฟิ h be happy โปรโมชั่นพิเศษต้อนรับเทศกาลวันครอบครัวซื้อ b ีฟิ i หกซองวันนี้ราคาแค่200บาทแถมฟรีไปอีกสองซองตั้งแต่วันนี้ถึง15เมษายนนี้เท่านั้นเฉพาะช่องทางเพจบีฟิชนาราและไลน์แอดบีฟิชนาราเท่านั้น